เฮลั่นนะคะทุกคน
แล้วมันอยู่ที่การเขย่าของเรานะไม่ใช่ง่ายๆอันที่หนึ่งไหนแจก หนึ่งหนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้ หนึ่งนี่หนึ่งนี่โอเค เราจะแจกจนกว่ามันจะหมดนะคะทุกคนขนมยังไม่แจกอีกเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยว2 ทุ่มจะหมดไหมเราแจกเนี่ย เราก็สอบมาใจได้พี่น้องเลยผู้ปกครอง เอาหมดยัง เข้าแถวเริ่มใหม่เข้าแถวเริ่มใหม่ ขอเก้าอี้จักตัวไปเลยว่าแอดมินก็นั่งสบายแล้วว่ายืนขาแข็งเลย ขนมไม่ได้ลูกเลย ไลฟ์เพจได้ไหม ไลฟ์เพจได้ไหม ดนตรีป่ะ
ดูถุงเท้า
โอเค บ้าจะนั่งนับแล้วนะคนเนี้ย อันนี้ล่ะง่ายดีแจกง่ายดีแจกไปเลยมีอะไรก็จะแจกแจกก็บอกไลฟ์ยังไม่ได้แจกอยู่นี่ เริ่ม หนึ่งสองสามจับครับ แจกขนมก่อน อ้าวยัง อ้าวยังอ้าวเป็นไงอ้าวอ้าวอ้าวลุ้นลุ้น อ้าวลุ้นลุ้นป้าก็ลุ้นตามลงไปลงไปเอาลงไปลงไปลงไปเอาลงไปเอาลงลงลงไปเอาลงไปเอา ลงมาลงอีกเอาลงมา เอาลงมาอีกมันฆ่ายังมันฆ่ายังมันฆ่ายัง ฆ่ายัง มันแตก โอ้
อ๋อ
มันรวมกันไปสองก้อนมาทางมาเนี่ยเอ้าให้พิเศษเข้าไปคนนี้ ป้าจัดไปเลยอ่ะไปเลยเพลงหนึ่งถูกใจป้า
เป็นที่ขวดเป็นที่ขวด
พยาวพลงพลง ฮะก็มันเยอะไง เหลือตั้งเยอะ เอาจะเก็บคืนจางว่าแต่ไฟหายไปมันเก็บคืน
ดูคนนั้นใส่เสื้อปาริองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะเห็นไหมเนี่ยตัวอย่างใหญ่เลยนะ
เอาไปไปไป เดี๋ยวเราจะเอาอีกสัก เราอีกสัก5 คนนะเราจะแจกขนมยาว ขอแค่5 คนนะยูทูบเบอร์ดูว่าไหนบ้างไหนขออีก5 คน นับ5 คนแล้วแจกข้าวเดี๋ยวป้าจะแจกขนมยาวก่อน
เดี๋ยวนะ เกมนี้มันชำรุดแล้วนะครับนี่
ฮะ
ขวดนี้เขย่ายังไงก็ไม่ลงครับ
อ๋อเหรอลุง
มันมีปัญหานะนี่
ช็อกโกแลตละลายช็อกโกแลตละลายเอาอีก5 คน5 คน เดี๋ยวเราจะแจกของยาวๆนะคะเดี๋ยวจะเต็มเข้าแถวแจกเลยขออีก5 คน เดี๋ยวดูข้างหลังให้หน่อยเสือใครก็ได้ขอให้5 คนน้องเข้าแถว5 คน ขออีก5 ครั้ง5 คนขอนอกแล้ว นับ โอ้คนนี้ถูกใจลุงใส่เสื้อปู่ปาริจิตมา เดี๋ยวหาอะไรให้ก่อนใส่เสื้อปู่มา ไม่รู้อะไรนะอันนี้ไม่รู้อะไรแต่ให้ไปเลยเนี่ยโอ้ สุดยอดของเล่นไม่รู้อะไรนะ
รีบกลับไปเอามาใส่เลย ใครที่เอาไว้ที่รถเอามาใส่เลย
โอเคนะ เตรียมพร้อม1 2 3เขย่าไปเลยเขย่าไปเลยแจกอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยขวดใหญ่กว่าคนขวดใหญ่กว่าคน เอา อย่าหมุนลูกหมุนทางนี้ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเข้าได้ที่หนึ่งด้วยโอ้โห ขวดใหญ่กว่าคนเป็นไงเป็นไง
ที่สองที่สองป้า
ขำใหญ่เลยโอ้ยกูทำได้ เออเราทำได้เป็นไงล่ะ มันพอแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอาเนาะ
มันเละแล้วตอนนี้เละแล้ว
เดี๋ยวเขาอีก4 รอบอีก4 รอบเราแจกไปก่อน
มันเละแล้วป้าแตนเลย
เอาเป็น3 แถวพอครับ อันนี้มันไม่ได้แล้ว
มันเละแล้วตอนนี้นะ
ได้ใช่ไหม เอาโอเคเรานี้ได้แล้ว
ขอแค่3 แถวพอ
เอา3 แถวพอตามนี้เลยตามนี้เลย
กูว่าแล้วมึงต้องเป็นอย่างนี้
ช็อกโกแลตละลายลุงมันละลาย
มึงเล่นนั้นเขย่าขนาดนี้แล้วไม่เละก็รู้ไปเลย จากก้อนเดียวเป็น4ก้อนไปแล้วเนี่ย
เรามีเกมเพิ่มอีกอยู่เรามีเกมเยอะแยะ
เอาปุ๊เอาไปทำลาย เหนียว เอาทำลายช็อกโกแลตกินได้หมดเลย
เอาเลยไหน หาลูกลูกไม่ได้เหรอ
ช่องฟิต
เอาเนี่ยลูกแถวผมหายไปไหน
เอาแค่สามแค่สามหมดแล้วหมดแล้ว
เอาแค่ 3ก่อนลูกเดี๋ยวป้าแจกเดี๋ยวป้าแจกยังอีกยาวอีกเดี๋ยวแป้จากยาวโอเค
มันชำรุดแล้ว
ฮะอีก3 คนแล้วมั้งเนี่ย อีก โอเคโอเค ยังมันยังไม่ได้เลย
รางวัลที่หนึ่งนะลูก ไหนนี่เหรอ
เอาทำเลย
รางวัลที่หนึ่ง
มาดีมามาดีมา
เอามา รางวัลที่สอง
เมื่อกี้แข่งไปยังเมื่อกี้
ทบครับก่อนทบครับก่อนครับ ไหนรางวัลที่สามเมื่อกี้ใครที่เล่นเมื่อกี้มา
หนูแข่งหรือยัง หนูแข่งหรือยัง เมื่อกี้แข่งหรือยังแต่ว่าป้าเห็นสีหน้าแล้วป้าให้นะคะ
อะไรอีกอ่ะ
ให้ หน้าตาก็แบบหน้าแหลมป่านะ คือทางหน้านอกหน้า
เมื่อกี้ที่เล่นเมื่อกี้จ่ายยัง ไปยัง
จ่ายแล้วจ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
ครบแล้วเก็บไว้
แค่เหลือ 3คนเหลือ3เราจะเล่นจนกว่ามันจะพังนะคะ
อันนี้3คนสุดท้ายเนาะอันนี้เริ่มพังแล้วมันเป็น2ลูก3ลูกไปแล้วมึง นี่เป็น3เม็ดแล้ว
โอเค
สุดท้ายนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับ
สุดท้ายเดี๋ยวต่อแถวนะจากรถนี้นะทุกคนต่อแถวเลยนะทุกคนต่อแถวนะเดี๋ยวจะแจกนะแจกง่ายๆเลย
เล่นเกมก่อนนะครับ อ้าว
3นี่ก่อน เตรียมเข้าแถวเลย
ใจเย็นใจเย็น
มา3คนนี่ก่อน
ใจเย็นทุกคนต้อง เบาๆลูกเบาที่สุดมันจะลงเบาที่สุด เนี่ยหนึ่ง เอาเบาๆเบาๆเละเบิด
อันนี้ ท่านสมแล้วท่านสมแล้ว
เอ้ยโอ้ยเละเบิด มันเละเบิดจะเห็นแห้งไหลห่วย บ่ลงซ้ำเป็นก้อนเดียวซ้ำมาเนี่ย เอาบ่ลงบ่ให้เศร้าละเบอร์นี่เอา ไม่เป็นไรพอแล้วลูกพอแล้วมันไม่ลงแล้วลูกมันเป็น5 เมตร6 เมตรแล้วลูก โอ้ยกูว่าแล้วมึงต้องเป็นอย่างนี้ ปุ๊บเอาไปทำลายเหมียว รางวัลที่หนึ่ง ไหนมา ขนมขนมขนม ไหนคะรางวัลที่หนึ่งลูกเมื่อกี้ กบเหลาสองนะลูกนะ สองครับครบแล้วนะเกมนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับลูกบอลเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ
อ้าว พักเบรกเข้าแถว อ่ะแม่นย่างมาเลย โอ้ยมาเป็นล่มจักมาเป็นล่มบ่าหมูขึ้นซะแล้ววะ ไม่ยังไม่เก็บแห่โต๊ะมาแห่โต๊ะมาต่อแถวตามโต๊ะนะคะ ต่อแถวตามโต๊ะ
เกมอะไรเกมอะไร
อ่ะ
มันต้องมีเกมมันต้องมีเกม
SU ไม่ใช่เดี๋ยวเต้นดีกว่า
เกมอะไร เมื่อกี้เราเตรียมเกมอะไรมา
ลุงไม่ได้มีเกมให้เต้น เอาใครคุมเครื่อง เราจะดูว่า คนที่เข้าแถวเนี่ยต้องเต้น
เฮ้ยหลาน
คลิปนี้ประมาณนี้นะคะเนาะเอาจน
ใครดูเครื่องเสียงป้าหน่อย
อมนะคะเละตุ้มเป๊ะเลยนะ